ก็จะตัวนี้มันจะเลอะเทอะ
จะเลอะเทอะ
มันจะเลอะเทอะเจ้าฟันผุเนี่ยเรากินช็อกโกแลตเยอะๆไม่ได้หรอกนะ
โอ้
โอเค
โอเค
ไม่กินช็อกโกแลตอีกแล้วนะ
อืมแล้วหนูกินไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
พอแล้ว
พอแล้วอ๋อไม่อยากกินช็อกโกแลตแล้วแล้วฟันลูกสะอาดหรือยังครับ
สดแล้ว
ลูกแปรงฟันหรือยังครับ
บางฟันเสร็จแล้ว
แล้วแปรงยังไงครับไหนบอกแม่เลย
กินช็อกโกแลตเกินยี่สั่งดิเกตเนี่ยจะกินช็อกโกแลตเกินไปไม่ได้เลยพูดไม่ได้คราวนี้เนี่ยดับมันจะพูดไม่ได้หรอกนะ
อืม โอ้ อ๋อ
ฟันพูดไม่ได้
ปวดฟันมาก
ฟันจะมีหนอนมากัดด้วย
อ๋อถ้ากินช็อกโกแลตมากฟันก็จะกัดเหรอลูก ฟันจะกัดหนอน
มีหนอนมากัดอ้ำเลยอะ
แมง อ๋อหนอนกัดฟัน
เดี๋ยวมันจะแตกเลยตรงนี้ไม่แตกนะ จะ
ครับ
ซ่อมได้นะ
ครับผม
ตรงนี้ถึงสาดได้ด้วยนะ
ครับผม
สาดเหมือนกันเลยอะ
โอ้ภาษาตะขีดเขียนไว้ว่าต้องแปรงฟัน
ทำ ไมตานะทำไมตาปิดนะ
ก็เจ็บมากเลยร้องไห้เสียใจปวดฟันครับ แหมปวดฟันนะก็ต้องร้องไห้เสียใจจังเลยปวดฟันอ๋อฉันปวดฟันจังเลย
มีแว่นด้วยมีกระเป๋าด้วย
อืม อืม
มีอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไปกินช็อกโกแลตเกินบ้า มาชีสี
จ้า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  ให้ชี้เหรอไหนไหนไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงอันนี้ไงนี่ ไม่ดีหนูนิสัยไม่ดีนะกินช็อกโกแลตมากไป
มาข้างบน มาดูข้างบน
ครับครับคุณแม่เห็นแล้วครับอ๋อนี่คือรูปที่กินช็อกโกแลตเยอะเกินไปใช่ไหมลูกอืม
ใช่
ฟันก็จะผุแบบนี้ใช่ไหมครับเป็นสีดำ
ลูกก็ปวดท้องนะ ลูก
ปวดท้องหรือปวดฟันไหนท้องอยู่ตรงไหน ปวดอะไรตรงนี้ปวดอะไรอะไรอยู่ตรงนี้ ปวดอะไรนะข้างใน ปวดฟันปวดฟัน
ไง ปวดฟันนะ
นะครับผม
อิงก็แปรงฟันเหมือนกันนะ
ครับ
อิง
อิงต้องแปรงฟันอิงจ๋าอิงจ๋าน้องบอกว่าอิงต้องแปรงฟันนะ
จ๊ะ ต้องแปรงฟันเดี๋ยวไม่ให้กินช็อกโกแลตอีกแล้ว
เข้าใจไหมพี่อิง
เข้าใจแล้ว
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจค่ะด้วย
เจ้าตัวนี้สาดนะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะตัวนี้สาดคุณแม่โอเคไหม
อืม อืม โอเคครับโอเคครับโอเค
คุณแม่โอเคไหม
โอเคครับคุณแม่จะแปรงฟันครับคุณแม่จะแปรงฟันทุกวันครับ
แม่แปรงฟันแม่ผุดีกว่า
วาย
แม่กินลูกอมไม่ได้หรอกนะ
ครับ
เดี๋ยวฟันผุฟันแม่
ครับ
ฟันหน้าหักเลย
โอ้ฟันแม่หักแล้วแม่กลัวจังเลย
ฟันหน้าหักฟันหน้าหักกูไหม
ครับครับ
เอาเดี๋ยวฟันหน้าหักมาชี้จุดข้างบนมาชี้ข้างบนสิมันดำไหม
แม่ชี้ ครับชี้ครับ อันนี้ครับสีดำอันนี้ครับ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง
โอ้แม่เก่งไหมครับ
มาอีกอันหนึ่งด้วยไม่อีกอันหนึ่งด้วย
โอ้ครับครับมีสองอันเลยอันนี้ครับโอ้อันนี้
มาแม่ตัวนี้สะอาดยัง
โอ้สะอาดแล้วครับ
แม่ชี้ดูสิ
เอาชี้ดูซินี่ครับ อันนี้ครับ อันนี้สะอาดครับ อันนี้สะอาดครับ อันนี้สกปรกครับ
มาตกมือไหม
ครับตบมือครับ
มาตกมือสิ
ครับตบแล้วครับ
มาตกมือ